อ่ะโอเคครับทุกคนครับก็เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งเลื่อนไมค์ก่อน <laughs> กราบสวัสดีเพื่อนๆมีรักนักปั่นทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ของผู้ปั่นกับครับใครเพิ่งเข้ามาใหม่ก็ฝากกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของผมด้วยเพื่อนๆครับ อ่ะเรามา เอ่อเกมวัวนะครับหรือว่า Fortune Ox นะครับก็มีเพื่อนๆในกลุ่มขอบอกว่าให้เล่นเกมวัวให้ดูหน่อยนะครับก็ มาทุนสี่ร้อย นะครับเดี๋ยวเรามาปั่นวัวกันมาดูว่าวันนี้วัวจะกระโดดเป็นกบหรือเปล่าตกลงมันจะเป็นกบหรือมันจะเป็นวัวนะ <laughs> เวลามันกระโดดอ่ะหน้าน่าดูมากเลยนะจะดูหน้ากระดานผมซะก่อนดีไหม โอ้ส้มเต็มแผงเลย มาครับ เริ่มต้น bet กันที่ห้าบาทนะครับเพราะว่าทุนเราไม่ได้เยอะอะไรนะครับอย่าไป bet สูงก่อนนะเฮ้ยโดดเพื่อนโดดโอ้โหโอ้ย ได้ได้อะไรนะเขาเรียกอะไรนะหยกหยก หนึ่งร้อยครับ เอาดิ คือวัวมันโดดตอนไหนก็เรื่องของมันนะครับมันจะโดดมากโดดน้อยก็เรื่องของมันนะเรา เราไม่รู้นะครับ <laughs> บางทีบางครั้งมันไม่โอ้ยเอาเน็ตหลุดอีกแล้วว่ะ บางครั้งมันก็ ไม่โดดเลยก็มีนะครับ เบ่งไปเถอะไอ้สัตว์เอ้ย อีกแล้วอ่ะอีกแล้ว เอาดิเบ่งมาโดดโอ้โหยังไม่โดดครับเอาไม่เป็นไรครับยังได้หยกมาอีกครับ เออ แทนหยกอีกหนึ่งร้อย เอาดิใส่ๆเพื่อนใส่ๆ ชิวเร็วๆมันบอก อ่ะ โอ้ยวายตั้งแผงแหมได้ส้มนิดเดียวครับ ครับโอ้โอ้โหดอกนี้เพื่อนคูณสิบ ห้าร้อยครับโอ้โหซองแดงทั้งกระดานเลย เรียบร้อยเรียบร้อยกำไรกำไรกำไรมานอนอ โดดด้วยโอ้โหมันเบ่งอย่างเดียวเลยนะครับมันยังไม่โดดเลยนะ คือ ต้องต้องให้มันโดดนะครับมันน่าโดดแล้วครับเพื่อนครับดอกนี้อ่ะมาครับ เฮ้ยเอาเอาเอาอันนี้เอาอันนี้เอาอันนี้เอาลงมาเลยเพื่อนเอาลงมาเลยโอ้โหไม่ได้ครับ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยอันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอา อันนี้ไม่เอาโอ้โหดีมาก เอ้ยอันนี้อันอันนี้กลางๆว่ะอันนี้กลางๆกลางๆเบคอนน้อยด้วยนะเอาโอเคไม่เป็นไรครับยังได้มาอีกห้าร้อยสำหรับ อั่งเปาซองแดง เออนะครับมาอีกห้าร้อยนะครับ เอาดิเพื่อนเอาดิเพื่อน โอ้ ออโต้ นิดเดียวนะครับไป หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบหก บาทแล้วแบบนี้ต้องเพิ่ม bet เพิ่ม bet แล้วก็หมุนสิบก่อนครับ นี่ครับถ้าเกิดว่าเรามีกำไรเราเพิ่มได้นะครับแต่ต้องดูด้วยนะว่ามันมีอะไรหรือเปล่านะครับโอ้โหเชี่ยเงียบกริบแบบนี้ เฮ้ยที่จริง ทุนแค่สี่ร้อยเองนะถ้าเกิดว่า เราคิดว่าเราจะเลิกหรือว่าเราจะพอก็ได้แล้วนะสำหรับการได้กำไรมาเกือบหลักพันนะครับ เอ้าโดดอีกแล้วเพื่อนๆครับ bet สิบมาดอกนี้ เอาดิมึงเอาดิมึง ขอตัวแพงๆหน่อยขอแบบหีบทองหีบเออตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละ ตัวนี้เลยเพื่อนไอ้ชา โอ้โหแม่ นึกว่าจะติดมาทั้งกระดาน เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วอื้อหือแม่งไอ้เบ่งอย่างเดียวจริงๆนะเบ่งจนขี้จะแตกแล้วมึงไงเว้ย <coughs> คือเราไม่รู้เลยนะครับว่ามันจะ เข้าอ่ะ <laughs> เข้าไปแล้วมาสวยๆหน่อย สวยๆหน่อย ขอสวยๆหน่อย ส้มไม่เอานะ ประทัดก็เป็นตัวถูกเหมือนกันนะ ไม่ไม่ได้แพงอะไรนะครับ เต็มกระดานมาโอเคสามร้อยยังได้อยู่ ก็ยังดีนะครับที่มันมีคำนวณติดกลับมานะมันโดดแล้วถ้ามันไม่ติดนี่ก็ มันได้สิบบาทยี่สิบบาทอย่างเงี้ยน่าถูกถีบ <laughs> โอเคไปกันต่อครับมาอีกแล้วเบงแล้วครับเบงเบงไม่ออกครับ โอเคจบไปแล้วอีกแล้ว แบบนี้ต้องอัพต่อไปเบ็ดสามสิบ สามสิบครั้ง มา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 ดิมาดิเพื่อน ก็มาดีครับ โอ้โหไม่ได้ว่ะ ขอสวยๆหน่อยโอ้โหว่าวยาวๆเลย ว่าโหดว่าโหดแบบนี้ ติดติดติดแล้วทุกคนครับโอ้โหมา เบ็ดสามสิบประทัดไม่เอาไม่เอาประทัดไม่เอา พ้นไปโอเคสวยมาก เบ็ดสามสิบเราเอ้ยอ่างเปา อยากอยากได้แบบหีบทองหีบเงินหีบทองนี่โอ้โหเต็มแผงเพื่อนตรงนี้เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่วะ สามพัน ปักสันเลยกู โอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โหเอาโดดอีกเอาเอาโดดมา เอาเชียโดดไม่โดดเอายังได้ต่อครับได้โอ้โหตะกายกตะกายกหนึ่งพันห้าร้อยตอนนี้ไปเท่าไหร่แล้วไปเท่าไหร่เพื่อน เท่าไหร่เพื่อน สี่อุ้ยห้าพันสองแล้วเพื่อนครับ แม่มมันโดดอะไรขนาดนี้ โดดเป็นกบเลยนะมึง เอาอีกเอาอีกเอาอีกขออีกขอขออีกเพื่อนเพื่อนครับโอ้โห อะไรมันจะขนาดนี้ โอ้โห กูจะบ้าตายเออ เออ โอ้ ตัวแพงหน่อย ขอตัวแพงหน่อย เพื่อนขอตัวแพงหน่อยเพื่อน ส้มแมวเพื่อนส้มแมว ขอตัวแพงหน่อยเบ็ดสามสิบนะเว้ย เบ็ดสามสิบหน่อยเบ็ดสามสิบขอตัวแพงหน่อย เร็ว นี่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 ตัวหยกเนี่ยหยกหยกหยกอยากได้หยก หยกแยกหยกแยกโอ้ยถุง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 ทองถุงทอง ถุงทองแม่ ได้หกสิบบาท ทำไงดีเพิ่ม bet เพิ่ม bet ไหมโอ้ยห้าสิบห้าพันแล้วนะครับ bet ห้าสิบพอ bet ร้อยมากไป ให้มันโดดให้มันโดดเพื่อน โดดมา โดดมาไหนๆก็โดดเยอะแล้ววันนี้ แม่งพอขึ้น bet สูงไม่โดดเหรอติดติดติดเรียบร้อยทุกคนครับโอ้โหหมาวัวโดด bet ห้าสิบครับ โอ้ย ทำไมหัวใจเต้นแรง โอ้ยหัวใจเต้นแรง อายะ อ่ายังไม่เอาไม่เอาตัวนี้ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาเพื่อนเออเลยไปเลยไปไม่เอาตัวไหนไม่เอาให้เลยไปนะครับ อยากได้ตัวแพงเพื่อนอยากได้ตัวแพงเพื่อนอยากได้หยก หยกแยกหยกแยกโอ้โหมาตรงนี้คูณอ้าอ้าห้าพัน ห้าพัน ห้าพัน ห้าพันเราก็ก็จะแต่งหมื่นดิ หมื่นไหม ห้าพัน ถึงไหมถึงไหมไม่ถึงได้เก้าพันเจ็ดเพื่อนครับโอ้โหไปต่อ เอาเจอเบิร์ดแล้ว เห็นพ่อมัน เก้าพันหกนิดเดียว ขออีก bet เราต้องปั่นเองนะครับไม่ไม่ไม่ auto นะ auto ไม่ได้นะครับ auto มันจะกินเรียบเรียบรวดรวดเลย เข้าโอ้โห เดินดีจัด เดินดีสัสสัส แม่ มึงจะกระโดดอะไรนักหนาเพื่อน เฮ้ยตัวนี้ไม่เอาได้ไหมอ่ะเออตัวนี้ไม่เอาตัวนี้ไม่เอา ประทัดไม่เอาประทัดไม่เอา ประทัดไม่เอาไม่เอาเออเลยไปเลยไป เออเออส้มส้มไม่เอาครับส้มไม่เอา วัวไม่เอาไม่ไม่เอาส้มโอเคดีมาก ขอสวยๆหน่อยสวยที่เพื่อนดอกนี้มาลุ้นกันครับลุ้นนั่นออกโอ้ยตัวแพงเลยไปแล้วโอ้โหได้ถุงทองดอกนี้เท่าไหร่เพื่อนสองพันคูณสิบ สองหมื่น สองหมื่น สองหมื่นไหม สองหมื่นใช่ไหม ห้าพันแล้ว โอ้โห สองหมื่นนี่ครับทุกคนครับโอ้โห โหดสัตว์ โหดสัตว์ เย็ดโด สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบสามบาท ไอ้วัวเข้าเบ็ดร้อยครับเพื่อนๆ โอ้ โห สุด กูบอกเลยโคตร โคตรเดือด ไอ้ยา พอเลยดีกว่านะครับ ไม่เอาแล้ว เลิกดีกว่า ฝากกด subscribe ก่อนเลย โอ้โห ใครอยากให้เล่นเกมอะไรนะครับ คอมเมนต์มาบอกนะ ใต้คลิปวิดีโอนะครับ โอ้ยขนลุก ขนลุก อืม โอ้โห ขอจบแค่นี้ดีกว่านะครับ พอแล้ว โอ้โห วัวแดบมาเลย ไปครับ สวัสดีครับ